5 เคล็ดลับในการเพิ่มเงินในบัญชีแบบง่ายๆเลยที่คนประสบความสำเร็จทุกคนทำข้อที่1เลยนาฬิกาปลุกแล้วคุณต้องตื่นขึ้นทันทีพอเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดคุณดับนาฬิกาแล้วคุณก็นอนต่อสุดท้ายแล้วคุณจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับพลังงานที่ drop ลงเพราะฉะนั้นนาฬิกาปลุกเมื่อไหร่คุณตื่นขึ้นทันทีพร้อมที่จะเริ่มต้นวันใหม่ในทันทีเลยข้อที่2คุณออกกำลังกายหน่อยเพื่อที่เพิ่มพลังให้กับร่างกายและจิตใจของคุณข้อที่3คุณนั่งสมาธิสัก 10-15 นาทีเพื่อที่ให้คุณเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสงบเริ่มต้นวันใหม่ด้วยสติปัญญาที่เฉียบแหลมข้อที่4เลยคุณต้องเริ่มต้นวันใหม่แบบมีระเบียบแบบแผนคุณลงไว้เลยว่าตารางงานในวันนี้ตั้งแต่เช้าเย็นๆคุณต้องมีอะไรบ้างคุณจัดตารางงานทุกสิ่งทุกอย่างให้ชัดเจนมาทำให้คุณใช้ชีวิตแบบมีระเบียบแบบแผนข้อที่5ข้อสุดท้ายเลยให้คุณขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณคนในครอบครัวของคุณขอบคุณอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งดีๆในชีวิตของคุณมาทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคชีวิตคุณเนี่ยโชคดีโอกาสดีๆเรื่องราวดีๆมันก็จะเข้ามาในชีวิตคุณให้คุณใช้5ข้อนี้ในทุกๆวันจะเป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับคุณผมเคแมนครับเด็กช่าง100 ล้าน